สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน ค่ะวันนี้ยายอ้อยจะพาเพื่อนมาทอดปลาแห้งเนาะ ส่วนยายอ้อยจะทอดปลาแห้งกินกับตำถั่วค่ะเพื่อนๆ ผู้ชายอ้อยก็ยายอ้อยก็จะเฮ็ดกะเพราเนื้อ แต่ว่ายายอ้อยจะกินตำถั่วทอดปลาแห้งจ้ะ มาเด้อค่ะเพื่อนๆกินข้าวแลงกัน ถ้าเราอยากกินเมนูได้ก็เรียกอะเด้อค่ะ <laughs> ยายอ้อยทอดปลาแห้งค่ะเพื่อนๆ ยายอ้อยทอดปลาแห้งเนาะค่ะเนาะ ลูกชายเขาก็ กะเพราเนื้อ กินคนละเมนู <laughs> กินคนละเมนูเหรอ เอ้ยอันนะมากินน้ำอัน แต่พบกับลูกชายเนาะ พวกนมๆ <laughs> สามนมสามหนุ่มนี่ค่ะจะกินกะเพราเนื้อเพราะว่า ยายอ้อยบอกให้แบ่งมาให้นะเพราะว่ายายอ้อยบอกกินพริก น่ะจับพริกแล้ว จ้าเดี๋ยวมากินกันเด้อค่ะเพื่อนเดี๋ยวเบิ่งตอนกินเด้อค่ะนี่ยายอ้อยทอดปลาแห้งแล้วค่ะเดี๋ยวยายอ้อยตำหัวก็ไปกินกันเลยจ้ะ สวัสดีจ้า <laughs> จะความเขาเพื่อนสวัสดีจ้าเพื่อนจานปลาแห้งจะคว่ำ <laughs> มาค่ะเพื่อนแล้วแล้วค่ะ ตำถั่วเห็นบ่ค่ะ ตำถั่วก็ทอดปลาแห้งเนาะค่ะเนาะ ทอดปลาแห้งค่ะ ผักกับกะหรี่ว่าถั่วพูค่ะกับต้มมะถั่วเละบ้านยายอ้อยเอิญมะถั่วเละมะกระเจี๊ยบเคี่ยวนะคะเพื่อนๆ กินข้าวใหญ่เอาไว้ทางลุ่มจ้ะ กินคนเดียวค่ะเพื่อนแต่ผมติดลอตเตอรี่อยู่ อาจจะเสี่ยงรบกวนในเด้อค่ะเพื่อนๆมาค่ะมากินกันจ้ะ ตำถั่วก็ทอดปลาแห้งเนาะค่ะเนาะทอดปลาจิโก้ปลานักเลง ทอดปลาแห้งค่ะ สงสารกับซ้อมเพลงไว้หน้าบ้าน ไม่รู้ว่าจะเข้ากองเนี่ยอ้อยพอ <laughs> เอาแบบว่าผู้สายจะพาให้เพลงอยู่ แซ่บๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตำถั่ว ทอดปลาแห้งแล้วค่ะเนาะ โอ้ขอบคุณค่ะ พอดีไป <laughs> บอกลูกสาวเพิ่นพรเสียงเพลงมาจักหน่อยจ้ะ นี่มันติดอันนั้นเนาะ ติดน้ำเพิ่น แล้วลูกสาวซ้อมเล่น กีตาร์อยู่หน้าบ้านจ้ะ ก็บอกเขาจับแม่ <laughs> บอกเขาจับว่านั่นใหญ่อ้อยถ่ายคลิป กับข้าวยายอ้อยหลุดมือละ ทอดปลาแห้งค่ะ ปลาจืดค่ะเพื่อนๆ
ว่ามึงกินของขวัญ
แล้วหรอบ่
มันเย็นมากมันสิบ่แซ่บ
เตรียมให้แล้วหรอ
อุ้ยจะตักมากินสิเบิดจาน
เดี๋ยว ว่าบ่แล้ว
<coughs> เข้าเด้เข้าสุกแล้ว กินตัว
โอ้แนวกิน
กินน้ำปลาบ่ได้เฮ็ดให้ไว้ให้เด้ กินก็ได้
ทอดเองเหรอ ป้าก็ลูกชายอ่ะ ปลาแห้งทอดกรอบๆค่ะเพื่อนๆ กินตำถั่ว ตำมะฮุ่งยายอ้อยมักกินอันนี้ค่ะเพื่อน ยายอ้อยมักจ้ำน้ำจ้ะ
ไม่นะ เขียนว่า ถ้า อยู่คนห้าอาวุธก่อน คนเพิ่มบอกไปแล้วตอนนี้อยู่คนแยก
จ้าคราวนี้เลยจ้าเพื่อนวันนี้ยายอ้อยพาเพื่อนมากินข้าวกับตำถั่วนะคะ ตำถั่วแล้วก็ทอดปลาแห้งค่ะเพื่อนๆ กินข้าวแลงนะคะเพื่อนๆข้าวแลงก็กินค่ำแน่ค่ะเพราะว่าไปอัน ยายอ้อยก็จะพกไปอันซื้อลอตเตอรี่มาค่ะมาจับลอตเตอรี่ติดโบลอตเตอรี่อยู่ค่ะเพื่อนๆ จ้าวันนี้ละจ้าเพื่อนๆสวัสดีนะคะ